วันนี้เรามาฟังเรื่องดีๆกันนะครับ นั่นก็คือ วิธีเพิ่มเสน่ห์ให้สาวๆ จนคนรอบข้างก็อยากเข้าใกล้ สาวทุกคนต่างก็อยากให้คนอื่นรู้สึกชอบ รู้สึกรัก และเป็นที่สนใจกันทั้งนั้นแหละ จำไว้เลย ตราบใดที่เราทำตัวให้น่ารัก และดูมีคุณค่า รับรองเลยว่าใครๆ ต่างก็ตกหลุมรักกันทั้งนั้นแหละ บอกไว้เลยว่าวิธีนี้ช่วยสาวๆได้แน่นอน วิธีแรก คุณต้องยิ้มเก่ง ผู้หญิงมีเสน่ห์มักจะยิ้มเก่ง การยิ้มถือเป็นการสร้างเสน่ห์ที่ทำได้ง่ายที่สุด ไม่จำเป็นต้องมีหน้าตาสวยเหมือนดารา น่ารักแบบเน็ตไอดอล คุณก็มีเสน่ห์ได้ด้วยรอยยิ้ม นี่เป็นเรื่องจริงที่สุดที่บอกว่ารอยยิ้มทำให้โลกสดใส โดยเฉพาะยิ้มที่ออกมาจากใจ ใครที่ยิ้มยากๆ ลองเปลี่ยนตัวเองดู แล้วจะรับรู้ได้ถึงความเปลี่ยนแปลง นอกจากจะดูเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดคนรอบข้างมากขึ้น ก็ยังจะทำให้คุณแฮปปี้กับชีวิตมากขึ้นอีกด้วยนะ วิธีที่สอง ต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ความรู้สึก ผู้หญิงมีเสน่ห์จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้เป็นอย่างดี มีเรื่องให้หงุดหงิดหรือโมโหก็ไม่วีนไม่เหวี่ยง เสียใจก็ไม่ร้องไห้ฟูมฟาย เจอผู้ชายหล่อก็ไม่วิดว้ายกระตู้ฮู้จนเกินงาม นิ่งไว้ก่อนแม่สอนไว้ดีที่สุดนะจ๊ะ วิธีที่สาม ต้องไม่ขี้นินทา ผู้หญิงคุยเก่งแต่ไม่ขี้นินทา ถือว่าเป็นอีกหนึ่งลักษณะเลยนะ ของผู้หญิงมีเสน่ห์ ถึงจะบอกว่าผู้หญิงส่วนใหญ่จะขี้เมากันทั้งนั้น แต่มันก็ควรจะมีลิมิตจริงไหม ไม่ใช่นินทาเอามัน ว่างเมื่อไหร่เป็นต้องเมาเรื่องชาวบ้าน พูดไปเรื่อยเปื่อย พูดให้ร้ายคนอื่นอีก นอกจากการนินทาจะทำให้คุณดูเป็นคนไม่มีเสน่ห์แล้ว ยังจะทำให้ความน่าเชื่อถือของคุณลดลงด้วยนะ วิธีต่อไป คุณต้องมีความมั่นใจ ผู้หญิงมีเสน่ห์จะมั่นใจในตัวเอง ไม่ต้องสวยก็มีเสน่ห์ได้ ขอแค่คุณมีความมั่นใจในตัวเอง ไม่หมกมุ่นกับจุดด้อย แต่พยายามดึงจุดเด่นของตัวเองออกมา ใช้ให้เป็นประโยชน์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่ามั่นใจเกินเหตุไป ถึงขั้นต้องใช้คำว่ามั่นหน้ากันทีเดียวล่ะ และนอกจากความมั่นแล้ว บุคลิกภาพ ก็สำคัญไม่แพ้กัน รวมถึงการแต่งกาย การเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะกับรูปร่าง ก็มีส่วนช่วยเพิ่มความมั่นใจได้เช่นกัน ข้อต่อไปนี้คุณต้องรู้จักวางตัว การรู้จักกาลเทศะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติผู้หญิงที่มีเสน่ห์เลยล่ะ รู้ว่าต้องปฏิบัติตัวแบบไหนในสถานการณ์ต่างๆ อยู่ต่อหน้าผู้ใหญ่ อยู่กับเพื่อน อยู่กับแฟน หรืออยู่กับคนที่ไม่รู้จัก ต้องทำตัวยังไงให้เหมาะสม วิธีการนี้จะช่วยสร้างเสน่ห์ให้คุณได้เป็นอย่างดี และวิธีสุดท้าย คุณต้องเป็นตัวของตัวเอง ไม่แอ๊บ ไม่ปลอม เป็นคนแบบไหนก็แสดงออกแบบนั้น ทุกอย่างจะดูเป็นธรรมชาติไปหมด ถ้าคุณเป็นตัวของตัวเองตั้งแต่แรก แล้วเจอคนที่รับได้ก็ถือว่าดีไป แต่ถ้าเขาไม่ชอบในสิ่งที่เป็นเรา ก็ถือว่าเป็นการกรองคนที่จะเข้ามาในชีวิตเหมือนกัน เพราะถ้าคุณฝืนแสดงในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเรา นอกจากจะดูออกว่าเป็นการพยายามเสแสร้งจนเกินไปแล้ว ถ้ารู้จักกันไปนานๆ คุณจะสามารถฝืนตัวเองไปได้ตลอดหรือเปล่า แล้วแน่ใจเหรอว่าคุณจะมีความสุขกับการเป็นตัวของคนอื่น ขอฝากไว้ให้คิดนะครับ